บ้านสวนพักผ่อน กุ๊ก กฤติกา อดีตผู้ประกาศช่อง 3 ใช้ชีวิตเรียบง่ายปลูกผักทำเกษตร คุณกุ๊ก กฤติกา อดีตผู้ประกาศข่าวช่อง 3 เป็นผู้ประกาศข่าวที่เคยทำงานกับคุณสรยุทธและคุณไก่ภาษิต ปัจจุบันหลังจากแต่งงานกับทายาทบริษัทผลิตแบตเตอรี่ 3K และมีลูกชาย1คน ก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัว มีบ้านสวนไว้สำหรับพักผ่อน และทำเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา สำหรับคุณกุ๊ก กฤติกา เคยเป็นผู้ประกาศข่าวของช่อง 3 ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ แต่งงานไปกับคุณวีรวิน ขอไพบูลย์ ทายาทบริษัทผลิตแบตเตอรี่ 3K เมื่อปี 2554 และมีลูกชายภายในปีเดียวกัน นอกจากบ้านที่อยู่อาศัยกับครอบครัวแล้ว ยังมีบ้านสวนสำหรับพักผ่อนอีกด้วย ซึ่งมีพื้นที่กว้างขวาง และเหมาะสำหรับทำกิจกรรมและมีพื้นที่ให้ลูกชายของคุณกุ๊กวิ่งเล่นรอบๆบ้าน ลักษณะของบ้านเป็นบ้านยกใต้ถุนสูง บริเวณชั้นหนึ่งหรือใต้ถุนบ้านเป็นแบบโล่งโปร่งสบาย ส่วนชั้นบนมีระเบียงบ้านขนาดกว้างขวาง มีเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อน และสามารถมองบรรยากาศรอบๆบ้านได้ นอกจากสนามหญ้าที่กว้างขวางที่เป็นพื้นที่สำหรับวิ่งเล่น ยังมีการทำแปลงผักสำหรับปลูกผักสวนครัว และปลูกผลไม้ไว้สำหรับทานเอง พร้อมกับเลี้ยงไก่ไข่และเป็ด ส่วนบริเวณข้างบ้าน มีสระน้ำที่ทำให้ตัวบ้านร่มรื่น โดยก่อนหน้านี้เป็นเพียงบ่อเล็กๆ ปัจจุบันได้มีการขยายให้กว้างขึ้น และเลี้ยงปลาในสระน้ำ โดยสามารถทำกิจกรรมพายเรือเล่นได้อีกด้วย สำหรับบ้านหลังนี้ของคุณกุ๊ก กฤติกา เป็นบ้านที่มีบรรยากาศร่มรื่น นอกจากการทำเกษตรแบบผสมผสาน มีปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลาแล้ว ยังเป็นพื้นที่สำหรับสังสรรค์กับครอบครัว เพื่อนๆ และญาติพี่น้องอีกด้วย